สวัสดีครับ มาพบกับ TKrangers นะครับ มาอยู่กันที่ ไอ ดี หลักนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดคลัง Ranger นะครับ ทั้งหมดที่มีนะ รวมถึงเกียร์ด้วยนะครับ คือมีน้องๆเนี่ยเข้ามาติดตามกันใหม่ๆ ค่อนข้างจะเยอะนะ บางคนนี่เพิ่งเล่นกันใหม่ๆเลยนะครับ บางคนนี่อาจจะเล่นมานานแล้ว แต่ว่าเพิ่งมาติดตามช่องผมนะครับ ก็อยากจะเห็น Ranger ที่ผมมีทั้งหมดนะ รวมถึงเกียร์ด้วยนะครับ บางคนอยากจะให้รีวิว Ranger ตัวเก่าๆ ซึ่งบางตัวเนี่ยมันเป็น limited นะครับ เป็น collabo ซึ่งบางตัวผมก็ไม่มีนะ เพราะว่า ไอ ดี นี้นะครับ ไอ ดี หลักของผมเองนะครับ เล่นตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งแล้วนะ แต่เล่นเป็นสายฟรีมาก่อนครับ เล่นเป็นสายฟรีมาหลายปีมากๆนะ ฉะนั้นบางตัวเนี่ยผมก็ไม่มีนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ถือโอกาสเล่าประวัติเกม Line Rangers เลยนะครับว่า หก ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีประวัติเป็นมายังไงบ้างนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะ ก็เรียกได้ว่าเล่าสู่กันฟังก่อนนอนนะครับ เผื่อบางคนเพิ่งจะเล่นไม่นานเนอะอยากจะรู้ว่าเกม Line Rangers เนี่ยหกปีแล้วนะอ่าแล้วก็เชื่อว่าเกมน่าจะเปิดไปได้อีกยาวนานนะครับอาจจะเจอปัญหาอะไรแตกต่างกันออกไปนะครับ ผมว่าเขาก็ไปรอดนะ เพราะว่า หก ปีที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาที่เจอเนี่ยเขาก็สามารถผ่านไปได้หมดนะ โอเค มากันที่ตัวแรกนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวในตำนานนะครับ ถ้า ไอ ดี สร้างมาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งแรกๆนะครับ มันจะต้องมีตัวนี้นะ เจ้าบราวนี่นะครับเกม Line Rangers นะครับ เปิดตัวอย่างเป็นทางการเนี่ยเป็นเดือนมีนาปี ห้าเจ็ด นะ จริงๆเปิดก่อนมาหน้านี้นิดนึงนะ ก็จะเป็นช่วงกุมภาเนี่ยแหละ แต่ว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ เป็นมีนาปี ห้าเจ็ด นะครับ แล้วเขาก็นับเดือนมีนาคมเนี่ยเเป็นเดือนครบรอบเกม Line Rangers นะครับ ปีนี้ หก ปีแล้วนะ ถ้าถึงมีนาปีหน้าก็ เจ็ด ปีแล้วนะครับ เอาผมเนี่ยเพิ่งมาเริ่มเล่นเดือนพฤษภาคมนะครับ หลังจากตัวเกมเปิดตัวน่ะประมาณสักเดือน สอง เดือนนะครับ คือเห็นโฆษณาทางทีวีนะครับว่าถ้าผ่านด่าน หกสิบ เนี่ยจะได้อ่าสามร้อย ruby นะครับ แล้วก็มีแจกเสื้อแจกอะไรก็ไม่รู้ เป็นกิจกรรมค่อนข้างจะใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ คือเรียกได้ว่าเปิดตัวเกม Line Rangers นะครับ ทางโฆษณาทีวีนะ ผมก็เลยพนันกับแฟนว่า ถ้าใครเล่นไม่ผ่านเนี่ยเลี้ยงข้าวนะ แต่สุดท้ายผ่านทั้งคู่นะครับ ก็เลยไม่มีปัญหาอะไรนะครับอ่าซึ่งพอเล่นไปสักเดือนหนึ่งครับ มิถุนายนปี ห้าเจ็ด อ่าหลังจากที่ผมเนี่ยเล่นได้ประมาณสักเกือบเดือนครับ เกม Line Rangers ก็เปิดระบบ พี วี พี ขึ้นมานะอ่าระบบ พี วี พี เนี่ยเกิดขึ้นมิถุนาปี ห้าเจ็ด นะครับ พร้อมกับ Ranger ตัวนี้นะครับอ่าสมัยนั้นเนี่ยยังไม่ได้มี collabo อย่างเป็นทางการนะ ก็จะเป็น Ranger ตัวพิเศษบ้างนะครับ ตัว limited บ้าง บางตัวก็เป็น collabo เนี่ยแหละ เพียงแต่ว่าเขายังไม่ได้ใช้ชื่ออย่างเป็นทางการนะ ซึ่งตอนนั้นตัวนี้นะครับถือว่าเป็นตัว limited ครับโอราบราวนะครับเป็น Ranger จากตัวเกมในเดือนมิถุนาปี ห้าเจ็ดอ่าตอนนั้นผมจำได้เลยเป็นบอลโลกนะครับปี สองศูนย์หนึ่งสี่ นะครับจัดที่บราซิลนะครับแต่ว่าเยอรมันไปคว้าแชมป์เออจำได้เลยนะครับตัวนี้นะครับถือว่าเป็นตัวโหดในยุคนั้นนะสาย splash ครับส่วนใหญ่สาย splash ในยุคนั้นเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นไหวพริบหมดแล้วเพราะว่าการตีพื้นที่นะครับเขาจะเรียกว่า splash Ranger ในยุคนั้นมีความสนุกมากนะเพราะว่า Ranger ไม่มี skill นะครับต้องจัดตามตำแหน่งอ่ะจัดตามการใช้งานนะครับซึ่งตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเจ๋งเลยทีเดียวนะซึ่ง พี วี พี ยุคนั้นเนี่ย ขนลุงครับเขาจะใช้หนึ่งขนลุงต่อหนึ่งรอบ พี วี พี นะแล้วก็ทุกๆหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเขาจะให้ขนลุงมาหนึ่งอันอ่า พี วี พี ตอนนั้นนี่ถือว่าสนุกมากนะจนถึงแบบมีช่วงหนึ่งที่พีคๆเนี่ยตัวเกมมีการปรับนะครับให้ครึ่งชั่วโมงครับขนลุงเด้งขึ้นมาหนึ่งอันนะและความสนุกของ พี วี พี ในยุคนั้นเนี่ยคือวันปิดลีก พี วี พี นะครับมันจบตีสี่ทุกคนเนี่ยจะต้องตั้งนาฬิกาปลุกมาเล่นนะยิ่งถ้าเกิดเป็นสายฟรีนะครับผมเองเป็นสายฟรีนะต้องตั้งนาฬิกาปลุกขึ้นมาเล่นนะครับเพราะว่าต้องการที่จะประคองตัวในลีกนะครับแล้วก็รับ ruby ให้ได้เยอะที่สุดนะอ่ะตอนนั้นก็เริ่มจะฝึกฝนแล้วอ่าจาก พี วี พี นะครับว่าเทคนิคการเก็บ ruby เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ อา Ranger อีกหนึ่งตัวนะครับตัวนี้เป็นเดือนกรกฎาคมปีห้าเจ็ดนะก็หลังจาก พี วี พี เปิดได้ประมาณหนึ่งเดือนครับ พี วี พี เปิดเนี่ยก็มากับเว็บคู่ขนานนะเว็บมะเขือเทศนะครับเอออันนี้ก็ใครที่เล่นตั้งแต่ซีซั่นแรกเนี่ยน่าจะรู้กันนะตัวนี้ผมเปิดไม่ได้นะครับเฟยหงเพราะว่า พี วี พี เนี่ยเพิ่งเปิดมาแค่ประมาณหนึ่งเดือนครับเก็บ ruby ได้ไม่เยอะพอแล้วก็เปิดไม่ได้นะตัวนี้เป็นสาย splash ที่ค่อนข้างจะโหดมากครับอ่าจริงๆเนี่ยอันนี้มาจากโคราโบนะครับอ่าละครหุ่นกระบอกไต้หวันนะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่ค่อยรู้จักกันมากนักนะครับแล้วก็ในเดือนเดียวกันก็มีตัวแจกนะครับเป็น อ่าเจ้า เป๋าฮื้อนะครับไหนนี่เป๋าฮื้อนะครับเป็นสาย splash สี่ดาวตัวเกมจากมาค่อนข้างจะเก่งนะมาจากละครหุ่นกระบอกไต้หวันเหมือนกันนะครับอ่าตัวนี้เนี่ยมีการปรับเป็นตัวหกดาวเจ็ดดาวเดี๋ยวค่อยพูดถึงนะครับหลังจากนั้นนะครับเป็นเดือนกันยายนนะครับอ่ากันยายนเนี่ยก็จะมีเจ้าบราวยาริสนะครับบราวยาริสอ่าเป็นตัวสี่ดาวตัวนี้ตัวเกมจากฟรีผมจำได้ว่าแถวๆนั้นเนี่ยเดือนกันยาปีห้าเจ็ดนะครับช่วงแถวๆนั้นนะมันจะมี endless mode นะครับก็คือโหมดไม่รู้จบคือตัวเนี้ยผมเห็นเขาใช้เนี่ยมันเป็น trick นะไม่ใช่วิธีการโกงครับคือปล่อยตัวออกมาในจังหวะที่ตัวบอทเนี่ยมันตีเบามากครับแล้วตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะถึกนะตีไม่ตายนะครับแล้วเขาเนี่ยเล่นบนคอมนะครับเล่นผ่าน BlueStacks นะครับแล้วก็เปิดคอมทิ้งเอาไว้ย่อหน้าจอทิ้งเอาไว้นะสองวันสามวันก็ว่าไปนะครับคือตอนนั้นมันได้รางวัลไงคนที่ทำคะแนนได้สูงๆเนี่ยเขาจะเล่น trick นี้กันค่อนข้างจะเยอะนะคือไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับปล่อยเจ้าบราวอ่าบราวโตโยต้าอ่าบราวโตโยต้ายาริสนะครับซึ่งในเดือนเดียวกันเนี่ยก็จะเป็นตัวของโคนี่ยาริสอ่ะตอนนั้นผมก็ยังเปิดไม่ได้เหมือนกันนะเอ่อ พี วี พี ผ่านไปแค่ไม่กี่เดือนครับกำลังฝึกสะสมเก็บ ruby อยู่อ่ะเล่นใหม่ๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่าเสร็จแล้วปุ๊บเดือนตุลานะครับตุลาอ่าน่าจะเป็นสี่ดาวไหวพริบนะครับ นี่โนรุลูนครับคือมีหลายตัวมีโนรุลูนมีนายสถานีอันนี้เนี่ยเริ่มละเริ่มมีกิจกรรมจากทางญี่ปุ่นมาแล้วก็จะแจกตัวฟรีมานะครับก็เล่นกันสนุกสนุกนะเสร็จแล้วปุ๊บนะครับอันนี้ก็จะเป็น collabo ชัดเจนยังไม่ชัดเจนนะตอนนั้นยังไม่ได้ใช้คำว่า collabo นะอาจจะมีการเขียนว่า collaboration นั่นแหละแต่ว่า อ้าวสายมันเปลี่ยนเป็นสายอะไรเนี่ยตัวห้าดาว เป็นว่องไวแล้วเหรอ อ้าวทำไมกลายเป็นว่องไวตัวนี้เคยเป็นสาย splash มาก่อนนะครับก็คือ Angry Bird นะครับในเดือนพฤศจิกายนปีห้าเจ็ดผมเปิดได้นะ น่ายินดีมากนะครับแล้วก็มีตัวฟรีนะครับตัวฟรีจะเป็นชักนะครับ นี่อันนี้เป็นตัวฟรีนะ Angry Bird ดีใจมากผมเปิดได้ในตอนนั้นนะครับแล้วก็เป็นสาย splash ตัวที่ค่อนข้างจะเก่งนะ อ่าซีซั่นหนึ่งนะครับก็จะอยู่ในปีห้าเจ็ดนะหลังจากนั้นซีซั่นสองนะครับจะเริ่มประมาณสักเดือน มกราคมอ่ะคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นนะมกราคมปี ห้าแปดนะครับมกราคมพานะครับจะเป็นซีซั่นสองแล้ว Ranger จะมีการ Evolution แล้วนะครับอ่าแล้วก็จะมี Ranger ร่างแปดดาวนะครับซึ่งตัวเริ่มต้นเนี่ยผมจำได้ว่าเป็นบราวน์น้ำแข็งนะครับอันนี้แถวนี้เลยนะครับนี่เป็นบราวน์น้ำแข็งนะครับกับตัวของเจ้าเจมหน้ากากอันนี้คือเป็น Ranger เริ่มต้นนะและหลังจากนั้นมาเดือนเดียวเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้เจ้าแกะนะครับแล้วก็เรเน่อาจจะเป็นตัวแปดดาวนะครับตอนนั้นเนี่ยเปิด stage พิเศษแล้วก็จะมีระบบกบเข้ามาแล้วนะครับหากบมาตีบวก Ranger หาวัตถุดิบใน stage พิเศษน่ะเพื่อมา Evolution Ranger นะครับอันนั้นก็จะเป็นซีซั่นที่สองนะครับ หลังจากนั้นนะครับเดือน มิถุนายนนะครับ มิถุนาจะเป็นตัวนินจาเอานินจาน่าจะเป็นว่องไวนะ นี่ผมไม่มีนะครับนินจาตัวแรกเนี่ยจะเป็นห้าดาวนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขามีการขายแบบเสียเงินนะแบบเสียเงินเท่านี้จะได้ Ranger ซึ่งตอนนั้นผมยังเป็นสายฟรีอยู่นะครับผมก็เลยไม่มีตัวนี้นะอ่าไม่มีนักรบนินจาตัวห้าดาวนะครับจะเป็นมิถุนาปีห้าแปดนะครับแล้วก็ในเดือนเดียวกันก็จะเป็นมงสุดเจ๋งอ่ะมงนี่น่าจะเป็นแปดดาวนะมงแปดดาวอ่ะอยู่ตรงไหนนี่ครับอ่าใครที่บอกว่าพี่มงมันเจ๋งที่สุดในยุคนั้นนะครับมันเป็นซีซั่นสองแล้วนะ Ranger มี skill แล้วนะครับที่คลาสสิกที่สุดเนี่ยจะเป็นซีซั่นหนึ่ง Ranger จะไม่มี skill นะพอมี skill เนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าโหดที่สุดแล้วล่ะในยุคนั้นนะครับอ่าหลังจากนั้นหนึ่งเดือนก็จะเป็น โคราโบนะครับผมเรียกว่าโคราโบนะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเขายังไม่ได้ใช้ชื่อว่าโคราโบนะ อ่าน่าจะเป็นสายว่องไวนี่เบียโก้อ่าตัวนี้ก็เก่งอยู่เหมือนกันผมก็เปิดได้นะครับก็เป็นเดือนกรกฎาคมปีห้าแปดนะครับอ่าหลังจากนั้นเนี่ยเริ่มจะเป็นโคราโบที่แท้ true แล้ว อ่าเดี๋ยวขอ ดูสักนิดหนึ่งนะครับ อ่าก็จะเป็น เดือนสิงหาคมนะครับปีห้าแปด อ่าเดี๋ยวขอไล่ดูสักนิดหนึ่งนะครับคือมันเรียงค่อนข้างจะมั่วอ่ะตอนนี้เริ่มจะไม่ค่อยมั่วแล้วนี่สิงหาคมนะครับ Monster Hunter นะครับเป็นเกมจาก Capcom นะคือช่วงนั้นเนี่ยผมเริ่มจะเปิดได้เยอะแล้วนะครับสำหรับพวกตัว Limited คือเริ่มจะรู้แล้วว่าอ่าบางคนอาจจะไม่เชื่อเรื่องสูตรนะแต่ว่ามันมีเทคนิคเทคนิคนะครับเช่นช่วงเวลาในการเปิดนะครับว่าเปิดเที่ยงคืนนะครับเปิดตีหนึ่งคือตอนนั้น Ranger ตัวใหม่เนี่ยมันจะมาสี่ทุ่มนะครับเออแล้วก็เหมือนแบบเข้าเกมโหลดเกมแล้วมานะครับหน้าจอที่แนะนำ Ranger เป็นตัวอะไรเขาจะมีการบอกต่อกันนะอ่าผมก็เลยมักจะเปิดได้ตัวดีๆอยู่เหมือนกันนะในยุคนั้นนะครับอ่า Monster Hunter เดือนสิงหาคมเนี่ยเปิดได้อยู่นะ นี่ช่วงนั้นก็จะเริ่มจะเปิดได้นะครับหลังจากนั้นนะครับเข้าสู่ยุคซีซั่นที่สามตอนนั้นเนี่ยการอัดป้อมนะทั้งอัดป้อมใน พี วี พี นะครับรวมถึงอ่า stage ปกตินะนำทีมด้วยตัวนี้เลยนะครับเจมท่องเวลาอันนี้คือหมดยุคและหมดยุคการอัดป้อมเนี่ยจะเป็นพฤศจิกาปีห้าแปดนะครับเพราะว่าเปลี่ยนเป็นซีซั่นที่สามอ่าเปลี่ยนเป็นซีซั่นที่สามเนี่ยก็จะเป็นช่วงคาบเกี่ยวกับตัวนี้นะครับ Ultra Machine มาใกล้ๆกันเลยนะครับจะมีระบบกิลเข้ามาแล้วจะมีระบบ arena นะครับหมดยุคการอัดป้อมจากสาย splash แล้วนะครับแล้วก็เริ่มเข้าสู่ collabo แบบเต็มตัวแล้วนะนี่ collabo แรกสุดนะครับเป็นอีวานเกเลียนคือใช้ชื่อชัดเจนเลยว่าอ่าเป็น collabo นะครับก็คือ collaboration นะซึ่งผมเปิดได้นะครับ อ่าเปิดได้นะเปิดได้ทั้งสองตัวเลยครับตัวนี้เหมือนจะแจกฟรีตัวนี้ผมได้มาเพราะว่าแจกฟรียังไม่ได้อัพร่างเลยนะส่วนตัวนี้ผมเปิดได้ครับอ่าจากกาชาครับเรียกได้ว่าอย่างที่บอกนะว่ามันก็เหมือนมี trick มีสูตรนะครับอ่ะอีวานเกเลียนก็ถือว่ามาครั้งแรกนะครับที่ชัดเจนเลยว่าเป็น collabo นะครับ อ่ะหลังจากนั้นนะครับมาเป็นปีห้าเก้าแล้วอ่าเข้าสู่ ครบรอบสองปีนะครับครบรอบสองปีเกม LINE Rangers นะครับก็มาซ้ำอีกทีหนึ่งเลยนะครับอีวานเกเลียนนะมีนาคมปีห้าเก้านะครับก็เอาตัวที่เหลือมาอ่ะผมเปิดได้มาริเหมือนจะแจกฟรีนะอ่าคาโวรุเปิดไม่ได้นะครับแล้วก็ตัวโหดในตอนนั้นเลยคืออ่าอาซิกะเปิดไม่ได้นะครับอาซิกะนี่โหดมากนะครับอันนี้เปิดไม่ได้นะครับก็ได้เรตัวเดียวก็ถือว่าโอเคนะอ่าตอนนี้จะเป็นซีซั่นที่สี่แล้วนะครับ อ่าผมข้ามซีซั่นที่สามไปแล้วไม่ได้ข้ามนะซีซั่นที่สามจะเป็นกิลกับ arena ใช่ไหมซีซั่นที่สี่จะมีระบบเกียร์เข้ามาแล้วนะครับ collabo อีวานเกเลียนจะมีเกียร์เข้ามาแล้วนะครับตอนนั้นนี่เปิดง่ายอ่ะเดี๋ยวค่อยไปเล่าประวัติเรื่องของเกียร์นะครับอ่ะหลังจากนั้นนะครับเดือน อ่าเมษานะครับก็จะเป็นนี่เลยมารขาวดำนะฝงซื่อเหินนะครับเปิดไม่ได้นะตัวนี้นะครับชูนะครับเป็นตัวฟรีนะครับผมก็เลยได้มา ตัวนี้กับเป่าหือเป็นตัวเดียวกันนะอ่าเขาเอามาทำใหม่นะครับซึ่งก็อ่าเปิดไม่ได้และก็มี collabo มาติดต่อกันเลยนะครับเป็นหมัดเทพเจ้าดาวเหนืออ่าตามที่บอกนะผมเป็นสายฟรีที่เริ่มจะได้ trick การเปิดแล้วนะครับก็เปิดได้ทั้งลาโอนะครับแล้วก็เคนจิโร่เออถือว่าโชคดีมากตัวพวกนี้มีโอกาสกลับมาได้อีกนะเพราะว่ายังไม่มีทั้งอ่า ultra แล้วก็ hyper นะครับอ่าหลังจากนั้นนะครับก็ข้ามไปอย่างยาวนานอ่ามีแต่ Ranger ปกติมาที่ collabo โคนันนะครับ เจ็บใจอย่างเดียวคือตัวฟรีเนี่ยใน stage พิเศษเล่นทั้งเดือนไม่ได้เลยนะโมริรันนะครับแต่ตัวในกาชาผมเปิดได้จอมโจรคิดนะครับฉะนั้นเนี่ยรอบนี้ผมจะไม่มีนะครับอ่าแอนิต้ารีเซิร์ชเชอร์นะครับก็คือไฮบาระไอนั่นเองนะแล้วก็โคนันอ่ะสมัยนั้นเนี่ยกูดาวเรนเจอร์ต่ำมากนะครับเปิดไม่ได้นะอ่าหลังจากนั้นก็มาอีกนะครับคือเรียกได้ว่ามาติดๆกันเลยนะ ตุลาคมเป็นโคนันนะครับธันวาคมเนี่ยเป็นแขนกลคนแปรธาตุผมเปิดได้อัลฟองเซ่เอลิกนะครับนี่ส่วนลิซ่านี่เขาแจกฟรีนะครับ อ่ารอยผมเปิดได้เหรอผมจำไม่ได้ละว่าผมเปิดได้รอย ก็คงต้องได้ละมันมีอยู่ในนี้นะครับก็แสดงว่าเฮ้ยผมเปิดได้เยอะอยู่เหมือนกันนะแถวๆนั้นนี่ยังเป็นสายฟรีอยู่นะครับก็เรียกได้ว่าโคโรโบนี่มาแบบว่าไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวเกียร์แถวๆนั้นเนี่ยยังถือว่าใช้งานได้ดีมากๆเลยนะ อ่ะข้ามมาที่ปีหกสิบนะครับก็กุมภาพันธ์นะเป็นโคโรโบมิกุนะครับผมเปิดได้มิกุนะครับแล้วก็เปิดได้รูกะด้วยนะครับอารีนี่เป็นตัวแจกฟรีนะครับนี่เริ่มจะได้แล้วเห็นไหม อ่าเรนเจอร์ตัวที่ว่างๆครับหลังจากนั้นครบรอบสามปีเกมเรนเจอร์เป็นแชมเปญอ่ะตัวโหดน่าจะรู้จักกันแล้วนะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับมาที่ อ่าเดือนแถวๆนั้นแหละไม่ไม่ไม่ห่างกันนะครับมีโคโรโบพิเศษก็คือแบทแมนอ่ะผมก็ได้เพราะว่าเหมือนเขาจะให้จับฟรีเนอะเป็นโคโรโบที่มาค่อนข้างจะแปลกนะไม่ได้เปิดขายนะครับเป็นเรนเจอร์ที่แบบว่าอ่าให้ให้เล่นกิจกรรมอ่าแล้วก็ได้มานะครับอ่าหลังจากนั้นนะครับเป็น Street Fighter เดือนมิถุนายนครั้งที่หนึ่งนะนี่ผมได้จุลีนะครับริวไม่ได้นะครับริวผมไม่มีนะตัวนี้ก็แจกฟรีอ่าเจ้ากลายนี่แจกฟรีจุลีนี่เปิดได้จากกาชานะครับ เสร็จแล้วปุ๊บนะครับมาถึงยุคอัดป้อมสุดโหดอันนี้กลับมาอีกครั้งแล้วพร้อมกับ skill meta ของพีโก้ครับการตีพื้นที่อันนี้คือ พี วี พี ที่ป้อมบึ้มกระจุยนะอ่าตอนออกมาใหม่ๆผมเปิดไม่ได้เลยนะครับเว้นไว้นานมากกว่าผมจะเปิดได้คือตอนผมเปิดได้เนี่ยเขาก็ปรับไปแล้วยุคที่อัดป้อมนะอ่าต่อมานะครับเป็นกันยาอ่ะเพิ่งจะรีวิวไปนะครับนี่ผมไม่มีนะครับเจ้าทนายเอ็ดเวิร์ดนะครับอัยการอ่ะตัวนี้เป็นทนาย ตัวนี้ก็เป็นทนายเหมือนกันนะอ่ะตัวนี้เป็นอัยการนะครับโกดอทนี่เป็นอัยการนะครับนี่อัยการโกดอทไม่มีนะผมมีตัวฟรีครับมายะนะครับแล้วก็นี่ทนายแม็กซ์นะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับผมก็เปิดตัวช่อง TKrangers คือเล่นมานานแล้วช่วงนั้นนี่เริ่มจะว่างแล้วก็สร้างมาตอนโคโรโบเมกาแมนนะครับเปิดได้ตัวเดียวเท่านั้นนะก็คือเจ้า บาสนั่นเองนะครับ ไอตัวนี้เนี่ยเป็นตัวพิเศษผมเปิดไม่ได้มาเป็นปีเลยนะกว่าจะได้เนี่ยแบบเป็นยุคหลังๆแล้วนะครับแล้วก็ซีซั่นห้าอ่ะซีซั่นห้าจะเป็นตอนนี้ กันยาปีหกสิบนะครับอ่ากันยาปีหกสิบนี้จะเป็นซีซั่นห้านะก็จะมีอ่า Hyper Update ครับก็จะมี Ranger ร่าง Hyper เข้ามาอ่าเพิ่งจะมามีช่วงนี้ก่อนหน้านี้ไม่มีนะก่อนหน้านี้ไม่มีร่าง Hyper นะครับอันนี้เพิ่งมาที่หลังนะครับอันนี้เพิ่งมาตอน Street Fighter ครั้งที่สองอ่าเขาเพิ่งจะอัปเดตเข้ามานะครับอ่าซีซั่นห้า Hyper Update จะเป็นกันยาปีหกสิบนะครับอ่าหลังจากนั้นเป็นปี หกหนึ่งนะครับ อ่าปีหกหนึ่งนะครับเริ่มจะมีจุติเข้ามาแล้วอ่าเริ่มจะมีจุติโคโรโบเข้ามาแล้วนะครับ อ่าตั้งแต่ตั้งแต่ปลายปีหกสิบแล้วนะ จนมาถึงปีหกหนึ่งนะครับนี่ผมเปิดได้เซย่ายังเป็นสายฟรีอยู่นะครับแล้วก็ชุนตอนนั้นเนี่ยช่องผมเริ่มจะมีคนรู้จักเยอะแล้วจากการ spoil ข่าวโคโรโบนะ เออประมาณนี้นะครับอ่าครบรอบสี่ปีเกม Line Rangers เป็นพิงกี้กวนอูนะครับแล้วก็พวกเตียวหุยนะ อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็มาถึงเดือนเมษาอีวานเกเลียนครับตอนนั้นก็ยังเป็นสายฟรีอยู่นะเนี่ยเห็นไหมผมเปิดไม่ได้นะครับโคนี่อาซึกะนะครับบราวชินจินะครับเปิดไม่ได้มาได้ซันดี้เล เออตัวนี้เนี่ยเสียดายอยู่เหมือนกันนะคือถ้าเกิดเติมเงินตั้งแต่ตอนนั้นอันนั้นคือทำช่องแล้วนะครับนี่แล้วก็เปิดได้หลังจากนั้นนะครับก่อกำเนิด ไอ ดี ที่สองนะสร้างมานะครับโคโรโบอินุยาชา ไอ ดี หลักเปิดไม่ได้ครับ ไอ ดี หลักนี่มีตัวนี้ตัวเดียวแต่ว่า ไอ ดี สองที่สร้างใหม่นะผมถึงบอกว่าสร้างมาตอนโคโรโบเนี่ยเจ๋งนะตอนโคโรโบผมมีหมดเลยครับยกเว้นตัวเดียวก็คือคิเคียวนะใน ไอ ดี ที่สองนะอ่าก่อกำเนิด ไอ ดี สองนะครับเมื่ออ่ามิถุนายนปีหกหนึ่งนะครับ อ่าหลังจากนั้นก็เป็น Street Fighter ครั้งที่สองครับ นี่ครับผมเปิดได้ทั้งแซนกิฟนะครับแล้วก็โกคิแต่ตัวเก่งที่สุดในรอบนั้นคือคารินเปิดไม่ได้นะครับเสียดายอยู่เหมือนกันนะตัวนี้ก็ไม่ได้แต่ว่าไปได้ใน ไอ ดี สองนะมีคารินนะครับที่ ไอ ดี สองก็เปิดไม่ได้ อ่ะหลังจากนั้นมาเติมตังค์ละครั้งแรกของของช่องผมเลยนะครับครั้งแรกจากการเล่นเกม Line Rangers น่ะเติมเพื่อหาตัวนี้เพราะว่าชอบเป็นพิเศษนะสุดท้ายก็ไม่ได้นะครับคือเติมไปแบบกระจุยมากมีแค่นี้เองนะครับก็คือ วี หนึ่ง นะครับกับคูกะเจ็บปวดมากมันทำให้ผมรู้เลยนะครับว่าไม่จำเป็นต้องเติมเงินเยอะแยะเลยเอาเท่าที่มีเล่นตามที่แบบเท่าที่พอจะมีนะแค่นั้นเนี่ยเพียงพอแล้วนะครับคือเข็ดเลยนะเปิดแล้วก็ไม่มานะครับอ่ะหลังจากนั้นนะครับเป็นอ่าพฤศจิกายนปีหกหนึ่งนะครับเปิดตัวแสงละมืดเป็นครั้งแรกของเกมนะครับนี่ตัวเริ่มต้นเลยนะครับก็เป็นบราวโยมินะครับกับโคนี่อามานะครับเปิดตัวเลยนะครับอ่ะหลังจากนั้นโคโรโบโซนิกนะครับผมเปิดได้โซนิกในตัวเก่งสุดก็จบแล้วนะครับนี่ตัวนี้ก็ไม่มีนะก็ไม่ต้องเปิดหาอะไรกันเยอะแยะมากมายนะครับตอนนั้นเนี่ยเริ่มจะแบบว่ารู้แล้วมันไม่ต้องเปิดหมดละเอาแค่แบบเปิดได้ตัวเก่งมารีวิวเนี่ยแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะครับ อ่าผมข้ามซีซั่นห้าไปหรือเปล่า ซีซั่นห้าออกไปละซีซั่นห้า Hyper Update ครับก็มาถึงปี หกสองนะครับอ่าปีหกสองนะครับ นี่โคโรโบยากุซ่านะครับผมเปิดได้ตัวเดียวคือได้ตัวเก่งนะโชคดีอยู่เหมือนกันนะเอ่อได้ตอนการันตีผมจำได้เลยนะครับและก็สร้าง ไอ ดี สาม อันนี้คือก่อกำเนิด ไอ ดี สามแล้วนะก็คือโคโรโบยากุซ่านั่นเองนะครับ อ่าครบรอบห้าปีเกม Line Rangers เนี่ยกิจกรรมเพียบเลยนะครับนี่บราวตัวตลกแล้วก็โคนี่บิดลูกโป่งตอนนี้ผมแอบสร้าง ไอ ดี ที่สี่ ไอ ดี ที่สี่นี่เกิดมาติดๆเลยนะเพราะว่ากิจกรรมมันเยอะนะครับคิดว่าสร้างมาเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็เป็นโคโรโบสเลเยอร์ อ่า ไอ ดี หลักเปิดได้แค่เกาหลีนะครับแต่ ไอ ดี สี่เนี่ยมีตัวรีวิวหมดเลยนะครับ อ่าก็เลยไม่ต้อง ไอ ดี หลักก็เลยไม่ต้องเสียตังค์เยอะนะเอออันนี้ก็เลยเรียกได้ว่าเอา ไอ ดี รองครับคือจริงๆผมวางแผนไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าจะต้องมีการนำ Ranger มาทดสอบข้าม ไอ ดี กันนะ อ่าก็เลยมีการสร้าง ไอ ดี เกิดขึ้นครับอ่ะตอนนี้ก็จะเป็น ไอ ดี สี่แล้วนะครับอ่ามีนาคมนี้ก็เป็นแสงและมืด ชุดที่สองครับคือทำให้เรารู้เลยนะว่าแสงและมืดเนี่ยเขาจะมาแบบหนึ่งเดือนเว้นสามเดือนนะตัวแรกมาพฤศจิกใช่ไหมก็เว้นธันวามกราคมกุมภานะครับแล้วก็มีนาก็จะเป็นมูลหมอดูนะครับกับตัวของแซลลี่ครูฝึกสัตว์นะครับ อ่ามิถุนายนเป็นกัจจแมนอ่ะกัจจแมน ไอ ดี นี้ผมมีแค่โจนะครับอ่าส่วน ไอ ดี สี่ก็มีโจอยู่งาน ไอ ดี สองเปิดได้เคนอ่าเริ่มจะแบบว่าพอจะมีตัวรีวิวเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็กรกฎาคมนะครับ อ่ากรกฎาคมเป็น อ่า อ่าไปไหนแล้วอะ อาริสติกิอ่ะผมไม่มีนี่นะมันเลยมืดหมดเลยนะครับเอออาริสติกินะครับแล้วก็ลิงคลัชนะอันนี้เป็นแสงและมืดรอบที่สามแล้วก็เว้นจาก มีนาคมนะครับมาสามเดือนนะ นี่ไม่มีเลยครับปัจจุบันก็ยังเปิดไม่ได้นะแล้วก็มาสิงหาคมนะครับนี่กัจจแมนเปิดได้นะครับแล้วก็อันนี้ไปได้ใน ไอ ดี สี่หรือสามเออสักอย่างหนึ่งน่าจะเป็น ไอ ดี สาม เปิดได้นะครับก็พอจะมี Ranger Review แล้วนะครับ อ่าแล้วก็ซีซั่นหกเนี่ยเกิดในรอบ ยัตเตอร์แมนเนี่ยแหละ เปิดตัวซีซั่นหกนะครับกับเกียร์เจ็ดดาวแล้วก็แจกเกียร์รองเท้าเรียวนานะครับอ่าตอนนี้เนี่ยจะมีเกียร์เจ็ดดาวแล้วซึ่งรอบนี้เนี่ยเกียร์ค่อนข้างจะโหดมากนะบนตำนานยังใช้กันอยู่หลายคนนะครับเป็นเกียร์อาวุธนะ อ่าก็เรียกได้ว่าเปิดตัวซีซั่นหกครับคือแต่ละซีซั่นเนี่ยมันก็จะมีกิมมิคใหม่ๆเปิดขึ้นมานะครับอันนี้เราก็รอดูเนอะว่าซีซั่นเจ็ดปีนี้แหละมีแน่ๆครับรอดูว่าจะมีการอัปเดตอะไรในตอนไหนแต่คือมันมีภาวะ โรคระบาดนะผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีผลต่อการอัปเดตต่อตัวเกมหรือเปล่านะครับ ตุลาคมนะครับนี่เปิดได้เคโรโลหลายคนอยากจะให้ผมปั้น max นะผมคิดว่าน่าจะไปปั้น max ใน ไอ ดี ที่สี่อ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะอ่ะรอบนี้ผมเปิดได้เคโรโลนะครับกับทามามะที่เหลือก็ตามที่เห็นเลยนะครับว่าไม่ได้ก็ไม่เอาละอ่าจนมานะครับเป็นแสงและมืดรอบที่สี่ครับ เป็นตัวบินนะครับก็ยังเปิดไม่ได้อยู่ปัจจุบันก็ยังเปิดไม่ได้นะ ไอ ดี นี้นะครับทั้งตัวกันบินนะบอสผีจีนนะครับแล้วก็ซาลิบินนะอนาคตเดี๋ยวมาได้อีกนะครับเพราะว่าเป็นตัวธาตุยอดนิยมของธาตุมืดนะสำหรับตัวบินนะครับเขาก็นำมาขายอยู่เรื่อยๆนะแต่ผมแบบไม่ค่อยจะสนใจแล้วแล้วก็โคโรโบอุลตร้าแมนครับนี่ก่อกำเนิด ไอ ดี ห้า ไอ ดี ห้า เนี่ยสร้างมาเพื่อตัวนี้แต่เปิดไม่ได้สุดท้ายต้องเป็นโคโรโบอุลตร้าแมนนะครับแล้วก็เติมเปิดนะครับจนการันตีไทกะก็ไม่ออก อันนี้ทาโร่จิ้มนี้ยังจิ้มผิดตัวเลยนะนี่ไทกะตัวนี้นะครับไม่ออกนะสุดท้ายไปอยู่ที่ ไอ ดี ห้า นะครับก็ก่อกำเนิด ไอ ดี ห้า นะได้ไทกะมาพอดีนะครับเรียกได้ว่าแต่ละ ไอ ดี ของผมเนี่ยสร้างมานี่แบบได้ประโยชน์เหลือเกินนะหลังจากนั้นนะครับแทรกมาเป็นพิเศษนะครับเป็นคริสต์มาสอ่ะตัวนี้เป็นพิเศษคริสต์มาสนะผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่มีการนำกลับมาขายนะเพราะว่าเป็นพิเศษนิดนึงนะ อ่าหลังจากนั้นหนึ่งเดือนก็จะเป็นตัวกันบินนะครับธาตุมืดออกมาติดต่อกันนะแล้วก็เป็นโคราโบซากุระวอลนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นยุคปัจจุบันแล้วดูเอานะครับว่า ไอ ดี หลักเนี่ยผมไม่มีตัวอะไรบ้าง นี่ตามนี้เลยนะครับก็เป็นประวัติของเกม Line Rangers นะครับว่าผมมีตัวอะไรบ้างไม่มีตัวอะไรบ้างนะอ่ะส่วนเกียร์นะครับ เกียร์เจ็ดดาวอาวุธมีชิ้นเดียวแล้วก็ใส่กับซากุระนะครับเลือกเป็นพลังโจมตีกายอ่ะนอกนั้นก็จะเป็นเกียร์ฟรีนะครับอันนี้จากคริสต์มาสนะครับ อ่าคือมีทั้งเกียร์ฟรีครับอย่าง Street Fighter เนี่ยแจกมา สองสาม ชิ้นนะคือเหมือนจะไม่ได้เปิดกะเปิดเปิดกาชาไปรอบเดียวนะครับมันเป็นเกียร์ฟรีที่แจกมาค่อนข้างจะเยอะอันเนี้ยพวกเกียร์เก่าๆนะครับอันนี้เปิดกาชานะคือเรื่องเกียร์นะครับผมบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องจริงนะครับบางรอบออกยากมากนะครับเปอร์เซ็นต์การออกต่ำมากผมไม่รู้สาเหตุนะว่าเพราะอะไรถ้ารอบไหนที่แบบว่าออกกันเยอะเนี่ยผมจะเปิดนะครับแล้วก็หลายๆคนในกลุ่มเนี่ยเขาจะบอกกันว่ารอบนี้ออกง่ายก็พยายามมาเปิดกันนะครับอ่ะอย่างหุ่นกระบอกไต้หวันเนี่ยก็เปิดนะผมก็ได้นะครับเกียร์ดีนะครับอย่างช่วงอีวานเกเลียนเป็นช่วงแรกๆเลยเนี่ยออกแบบเละเทะเลยนะครับคือออกเหมือนแจกฟรีอ่ะตอนนั้นเนี่ยผมยังเป็นสายฟรีอยู่นะแต่ในเดือนนั้นเพื่อนผมบอกว่าเฮ้ยลองเติมดูไหมเกียร์ออกง่ายนะครับผมก็ไม่ได้ควักตังเติมนะเอา gift voucher นะครับจากลูกค้าเนี่ยมาเติมตอนนั้นเติมประมาณสัก สี่ห้าร้อยอยู่เหมือนกันเปิดเกียร์อย่างเดียวแล้วก็ออกตามที่เห็นเลยนะ อ่ะประมาณนี้นี่ครับส่วนใหญ่ผมจะมีแต่เกียร์ฟรีนะครับ เนี่ยฟรีหมดเลยนะเห็นเต็มคลังมีหกร้อย เจ็ดร้อยนะครับ เราเก่งเกียร์ฟรีนะครับคือ ไอ ดี นี้บอกแล้วนะครับว่าเราเน้นการเปิดกาชาเรนเจอร์มารีวิวนะครับฉะนั้นเนี่ยเกียร์ผมก็จะมีแต่เกียร์กระจอกงอกง่อยตามนี้นะครับ อ่ะเกียร์ป้องกันเนี่ยรองเท้าเรียวนาดแจกมาฟรีสามชิ้นแล้วนะอันนี้จากสเลเยอร์นะครับเปิดได้มาไม่ค่อยดีนะครับอันนี้เป็นเกียร์แจกฟรีนะครับจากล็อกแมน อ่าอาโอนี่ล็อกล็อกแมนครับก็ เมกาแมนนะครับอันนี้นอกนั้นก็เป็นเกียร์แบบกิจกรรมบ้างเปิดบ้างนะครับเกียร์ผมก็จะมีประมาณนี้ ฟรีเป็นส่วนใหญ่นะครับ อันนี้รอบนี้ก็เปิดได้อยู่เหมือนกันนะละครหุ่นกระบอกไต้หวันนะครับ อันนี้ลาโอแจกฟรีนะครับผมเนี่ยสะสมมาหมดเลยเห็นไหม อีวานี่มีเยอะมากนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเปิดไปเยอะเปิดแต่เกียร์อย่างเดียวแล้วออกพึบเลยนะคือเปิดหนึ่งรอบเนี่ยมาแบบสามชิ้นสี่ชิ้นห้าชิ้นก็มีคือมาแบบว่าทะลวงไส้แตกเลยนะครับ อันนี้เกียร์ก็ประมาณนี้ครับส่วนใหญ่จะเป็นเกียร์ฟรีนะครับ ไอ ดี นี้เนี่ยผมไม่ค่อยมีเกียร์ limited มีชิ้นนี้ภูมิใจมากที่สุดนะครับติด top ร้อยนะครับ stage event ครั้งแรกเออก็ได้เกียร์ชิ้นนี้มานะแล้วก็นอกนั้นก็ตามนี้ครับตามที่เห็นเลยส่วนใหญ่จะเป็นเกียร์ฟรีซับเป็นส่วนใหญ่นะ อ่ากาชาเกียร์เนี่ยมีเปิดบ้างเปิดไม่ได้ก็ทำใจข้ามกันมานะครับ อ่ะวันนี้ก็เปิดกันให้ดูประมาณนี้แล้วนะน้องๆได้กันใหม่ๆนะครับเอาดูเป็นตัวอย่างก็ได้นะคือ ไอ ดี นี้เติมตังก็จริงแต่ว่าเป็นสายฟรีมายาวนานหลายปีมากนะครับแล้วก็เทคนิคการเก็บกบต่างๆเนี่ยยังฟรีหมดเลยนะครับอ่ารูบี้ได้มาเนี่ยจะเปิด Ranger เป็นหลักนะครับกบนี่ก็จะใช้วิธีการสะสมแบบสายฟรีนะซึ่งก็ง่ายๆครับเล่น stage event เนี่ยแหละทุกวันนะครับนี่กบก็จะเยอะแยะมากมายอ่ะอันนี้ก็ถือว่าใช้ไปค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับเพราะว่าเพิ่งจะปั้นตัว max ไปค่อนข้างจะเพียบเลยอ่ะวันนี้มาเปิดตัว Ranger ที่มีนะครับกับเกียร์ที่มีพร้อมกับประวัติเกม Ranger นะครับก็คลิปยาวนิดนึงนะแต่หวังว่าน้องๆดูแล้วเนี่ยอาจจะได้ประโยชน์จากเกมนี้บ้างนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะครับ อ่าซีซั่นหนึ่ง Ranger ก็จะไม่มี skill นะครับซีซั่นสอง Ranger เริ่มมี skill แล้วนะอ่าแล้วก็มีการเปิด stage พิเศษ Ranger Evolution นะครับซีซั่นสามเปิดระบบกิลด์นะครับเปิดระบบ arena อ่า Ranger ก็จะเริ่มมีเกียร์เข้ามานะอ่า Ranger จะเริ่มมีเกียร์แล้วในยุคที่ ไม่ใช่ซีซั่นสามนี่จะเป็นระบบ guild arena จริงๆนี่มี guild war ด้วยนะแต่ guild war นี่ถูกยกเลิกไปครับยังไม่ทันได้ใช้นะพอมาเป็นซีซั่นสี่ปุ๊บจะเป็นระบบเกียร์นะครับซีซั่นสี่จะเป็นระบบเกียร์นะครั้งแรกนะครับซีซั่นห้าจะเป็น Ranger Hyper Update นะครับส่วนอ่าซีซั่นหกเนี่ยก็จะเป็นเกียร์เจ็ดดาวรอดูแล้วกันนะปีนี้ผมว่าน่าจะมีอัปเดตใหญ่อีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็มี stage ปกตินะเพิ่มระดับยากขึ้นมานะครับ ผู้พิทักษ์บ้านใหม่นะครับในปีนี้เป็นแผนอัปเดตหมดเลยนะผมว่าซีซั่นเจ็ดน่าจะเห็นในปีนี้แหละอยู่ที่ว่าจะเป็นเดือนไหนนะครับอาจจะเป็นนู่นเลยก็ได้กันยานะครับเพราะว่าหกปีครึ่งเออเดี๋ยวนี้เนี่ยครึ่งปีเขาก็มีจัดกิจกรรมนะอันนี้ก็รอติดตามดูแล้วกันนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ